สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาสอนวิธีแกะ เปลี่ยนเมมบอร์ดนะครับ Epson Series L นะครับผมพวก L210 220 นะครับผม360 350 450 480 พวกนี้นะครับผม นะฮะ ขั้นตอนแรกนะครับเราต้อง นี่นะครับผมเปิดเครื่องขึ้นมานะครับผมแล้วก็เอาฝาตัวนี้นะครับ ออกนะครับผม โดยการไขน็อตด้านข้างนะครับ น็อตตรงนี้นะฮะ เนี่ยดูนะครับ น็อตหนึ่งตัวนะครับผม จากนั้นนะครับถอดออกนะครับ โดยการยกตรงนี้ขึ้นนะฮะยกแล้วก็ดันไปทางฝั่งซ้ายมือนะครับนะฮะ แล้วก็ ถอดตัวนี้นะครับ นะฮะจะยกออกมาได้นะครับผม จากนั้นนะครับผม ไขน็อตด้านบนนะครับตัวนี้นะครับ จากนั้นยกสแกนเนอร์ขึ้นอันนี้เขาเรียกชุดสแกนเนอร์นะครับยกฝั่งขวาขึ้นก่อนนะฮะ ยกฝั่งขวาขึ้นนะครับมันจะเป็นตัว เนี่ยเดือยเสียบลงนะครับยกฝั่งขวาขึ้นจากนั้นนะครับผม ถอดสแกนเนอร์นะครับสายนะฮะ เป็นสายแพรนะครับผม ถอดออกตัวนี้จะยกออกได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ เนี่ย สายสแกนเนอร์จะต่อออกจากตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมให้ทำการแกะนะครับผม ตัวเนี่ยฮะ body ด้านข้างนะครับผม สังเกตนะครับถ้าเราแกะไม่ขึ้นนะครับมันจะมีน็อตอยู่ในรูนี้นะครับนี่ฮะตัวหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ นี่นะฮะ นี่ครับพอแกะเสร็จแล้วนะครับผมใต้เครื่องนะครับขออนุญาตนะฮะ ใต้เครื่องมันจะมีตัวเนี่ยฮะเหมือนสลักนะครับเห็นไหมฮะเนี่ย หาไขควงแบนทิ่มเข้าไปนะครับมันก็จะหลุดนะครับแล้วก็เนี่ยฮะ ตัวนี้อีกนะครับผม เนี่ย เราทิ่มเข้าไปนะครับ ทิ่มเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็ทำการถอดนะครับผมถอด body นี่นะฮะ นี่ครับมันก็จะถอดออกได้เมื่อกี้คือตัวเดือยนะฮะเดือยที่เราทิ่มนะครับคือเดือยตัวนี้เห็นไหมฮะพอเราทิ่มปุ๊บเนี่ย ล็อกมันจะคลายนะครับจะมีเดือยอยู่2ตัว แล้วก็ถอดด้านข้างออกได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำการเปลี่ยนตัวเมนบอร์ดนะครับผม อันนี้จะเป็นฝา รองกระดาษนะครับให้เราเนี่ยงอโค้งนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้ไอตัว เดล็อกมันหลุดนะครับเพราะเราจะเอาตรงนี้ออกมาก่อนนะครับผม เพื่อที่เราจะได้ไขน็อตได้นะครับ ไขน็อตตรงนี้ได้นะครับ จากนั้นถอดสายแพรนะครับ ถอดสายแพรนะครับ ใกล้ๆนะฮะอะไรมองเห็น ถอดสายแพรต่างๆออกนะครับผม ตอนนี้จะมีน็อตอยู่นะครับ น็อตอยู่ในรูนี้นะครับ น็อตออกนะฮะ จากนั้นเราก็ไขน็อตที่เราเห็นนะครับทั้งหมดออกนะครับผม จากนั้นเราก็ถอดสายแพรนะครับ เนี่ยสายแพรสาย ข้างหลังก็จะมีสายนะครับผมถอดออกให้หมดนะฮะ นี่นะครับจะเป็นตัวเมนบอร์ดนะครับ ตัวนี้ก็คือถ้าสมมติบอร์ดคือเครื่องเปิดไม่ติดบอร์ดเปิดไม่ติดบอร์ดส่งบอร์ดเสียนะครับผมก็สามารถสั่งบอร์ดนะครับแล้วก็เอามาเปลี่ยนเองได้นะครับผม เนี่ยฮะ เวลาใส่กลับนะครับไม่ยากนะครับ ต้องระวังนะครับเวลาใส่กลับต้องระวังตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเซนเซอร์กระดาษนะครับอย่าให้สปริงหลุดนะครับ เห็นสปริงเล็กๆตรงนี้ไหมครับตรงนี้มันจะเสียบเข้ากับเขี้ยว ตรงนี้นะครับเวลาใส่กลับนะครับ ให้ล็อกตรงนี้นะครับ ล็อกตรงนี้เล็กๆเนี่ยฮะ มองเห็นไหมล็อกตรงนี้นะครับ เราก็เข้าไปค้ำตรงนี้ฮะ ในช่องนี้ฮะ เวลาใส่กลับนะฮะ นี่ฮะ จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ถ้าถอดออกก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีใส่นะครับผมคราวนี้ ครับผมหลังจากที่เราแกะเครื่องแล้วนะครับเราจะเปลี่ยนตัวเมมบอร์ดนะครับผม ตอนนี้เราจะใส่บอร์ดกลับนะครับอันนี้สายแพร นะครับสายแพรข้างหลังนะครับ นะฮะสายแพรข้างหลังก็จะเสียบเข้ากับตัวนี้นะครับผม ดูลายปริ้นให้ดีนะครับอย่าให้หักอย่าให้งอนะครับผม นะฮะ จากนั้นนะครับข้างล่างก็จะเป็นสายพวก สาย supply นะครับผมสายไฟนะครับสาย supply สายมอเตอร์นะครับผม ใส่กลับเข้าไปนะครับตามช่องของมันนะครับผม ส่วนตัวบอร์ดนะครับตัวบอร์ดเนี่ยต้องให้ลงล็อกมันจะมีขีดข้างในนะครับ มองเห็นไหมเดี๋ยวผมจะ ส่องให้ดู นี่นะครับ ให้มันลงล็อกนี้นะครับผมล็อกในสุดนะฮะ เนี่ยให้ล็อกเขี้ยวตัวนี้ครับ มันอยู่ล็อกในสุดนะฮะ นี่ครับผม จากนั้นก็เสียบพวกสายแพรนะครับผม สายแพรสายไฟต่างๆนะครับผม คราวนี้เราก็ไขน็อตที่เราถอดออกมานะครับ พวกน็อตหรือพวกอุปกรณ์นะครับถ้าสำหรับมือใหม่นะครับผมถ้าเรายังไม่ชัวร์หรือไม่มั่นใจนะครับ ก่อนแกะเราก็ ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะครับผมเราจะได้รู้ว่า เราถอดตรงไหนออกมาจากตรงไหนนะครับไม่งั้นเวลาใส่กลับเข้าไปเดี๋ยวจะงงนะครับผม จากนั้นเราก็เสียบพวกสายไฟนะครับ สายแพรตรงนี้อย่าให้หักอย่าให้พับนะครับอย่าให้สกปรกนะครับเดี๋ยวจะเกิดอาการ ช็อตเครื่องช็อตได้นะฮะ นะครับแล้วก็ ครับผม จากนั้นเราก็ใส่ฝาที่เราถอดออกมานะครับใส่กลับเข้าไปนะครับมันจะมี ล็อกด้านข้างนะครับ เอี้ยวไปฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้ใส่นะครับ ก็ดันขึ้นนะฮะส่วนด้านข้างมันจะมี เราต้องดันให้เข้าล็อกกับ ตัวนี้นะครับผม โค้งนิดหนึ่งนะฮะ โค้งนิดหนึ่งฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ นะฮะมันก็จะ ยกขึ้นได้ปกตินะฮะมันจะเอียงได้ปกติคือเราใส่ถูกนะครับประมาณนี้นะครับผม จากนั้นเราจะทำการประกอบเครื่องคืนนะครับผม ตอนนี้ตัวฝาด้านข้างที่เราถอดออกมานะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะครับก็ ให้เดือยตรงนี้ครับ ล็อกเข้าไปในช่องตรงนี้นะครับผม นะฮะ ก็จะประมาณนี้ก็น็อตนะครับ อย่าลืมนะครับผม จากนั้นให้เราทำการใส่สายสแกนเนอร์นะครับที่เราถอดออกมานะครับผม นี่ฮะเอาลอดช่องนี้นะครับ แล้วก็เอาเสียบลงเข้ากับ ตัวเมมบอร์ดนะครับสายแพร แล้วก็เรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ นะจะมีตัวล็อกใช่ไหมครับเราก็เสียบเข้าไปแล้วก็ตัวนี้กดลงด้านบนนะครับเพื่อที่จะเห็นรูน็อตตรงนี้นะครับผม แล้วก็ทำการไขน็อตนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ฝา ปิดสายแพรนะครับผม เวลานั้นก็ เวลาใส่เข้าไปก็ระวังสายตัวนี้หลุดนะครับพับเข้ามาให้มันอยู่ในช่องของตัว นี่นะฮะ ด้านในนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู นะครับ ก็อยู่นี่ เนี่ยพออยู่ในช่องนะครับ มันจะมีตัวล็อกเหลื่อมๆอยู่นะครับเราก็บิดนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ นะฮะบิดให้เข้ารูปนะครับ มันจะไม่เหลี่ยมกันแล้วก็ไขน็อตตรงนี้นะครับผม ค่อยๆแกะนะครับไม่ต้องกลัวนะครับน็อตมีเท่าที่ผมบอกไว้นะครับที่เหลือก็ค่อยๆแกะนะครับผมที่เหลือก็จะเป็นตัวยึดนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะหักนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะตัวยึดค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับผม ไม่ต้องกลัวหัก จากนั้นเราจะเสียบ เครื่องดูนะครับผมว่าเปิดติดหรือเปล่านะครับผม ตัวนี้อาการเครื่องมาเครื่องเปิดไม่ติดนะครับผมลูกค้าอยากจะเปลี่ยนบอร์ดนะครับผม โอเคครับผมเครื่องก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมขอบคุณมากสำหรับการชมวิดีโอคลิปนี้นะครับถ้า มีประโยชน์หรือมีสาระยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ กับทางร้านด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับ